สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านมาดู มะละกอที่ผมปลูกไว้ครับเนี่ย ไปกินสุกครับลูกหนึ่ง นี่เอาไว้ทำพันธุ์อยู่ครับเนี่ย ตอนซื้อเขาว่า มะละกอลูกยาวครับพอปลูกแล้วเหมือนลูกเกี้ยงนะครับ เหมือนลูกส้มโอเลย นะครับ ดกอยู่นะครับดกอยู่นะครับอยู่หลังบ้านครับ เดี๋ยวจะมาสักวันเดี๋ยว มาทำความสะอาดอยู่ครับข้างหลังบ้านนี่ ขึ้นอีกแล้วครับรกอีกแล้วครับ นี่ว่าลูกยาวครับไม่สมบูรณ์ต้นนี้ เดี๋ยวมาทำความสะอาดหลังบ้านอยู่ครับ พริกก็ หมดแล้วครับพริก พอได้เก็บ ใส่ส้มตำ เดี๋ยวจะตัดอยู่นะครับชะอมนะครับยาวนะครับ นี่ต้นชมพู่ ต้นใบใหญ่ครับ หน้าลูกน่าจะใหญ่ครับ ยังไม่ยังไม่ติดลูกนะครับ ต้นใหญ่ ชมโอ พริกผม นี่ต้นชมพู่ลูกเล็ก เดี๋ยวมาทำความสะอาด หลังบ้านอยู่ครับ อันนี้ติดลูกแล้วครับ ต้นลูกท้อ ชะอมถ้าตัดแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นแบบนี้ดกอยู่ครับ เดี๋ยวไปเลาะดูหน่อไม้ก่อนว่ามีไหมครับแถวบ้านสวนเนี่ยนะครับ วันนี้ยังไม่กลับบ้านครับสายๆนู่นแหละจะกลับบ้าน หยอดน้ำกรดยางเข้าสวนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรนะ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ก่อนครับ ว่ามีไหม เพราะว่ามันจะสูงหมดแล้วนะครับ มีอยู่หน่อเล็กๆครับนี่มีอยู่ครับ พอได้แกงครับนี่ นี่พอได้แกงครับนี่ เดี๋ยวผมต้องเอาแล้วนะ ต้องเก็บเอานะครับนี่ พอได้แกงครับหน่อเล็กๆนี่ แบบนี้แล้วมันแซ่บครับนี่ ได้หลายหน่ออยู่ครับ หาแกงสักถ้วยหนึ่งครับ อืม เดี๋ยวเอามีดมาปอกครับ จะแกงอยู่ นี่ครับ อืมพอได้แกงครับ ตาลายน้อยหนึ่งครับ สูงหมดแล้ว นู่นขึ้นข้างบนนู่นครับหน่อไม้นะ สูงแล้วครับนะ อืม นี่ครับเราจะเอาคอ นี่สูงหมดแล้วครับ หาแกงก่อน แกงสักถ้วย นี่ครับมีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ครับ เข้าไปดู เข้าไปดูจะได้นี่ได้อยู่นี่ ตัวนี้ครับ ก็ได้อยู่ครับ พอได้แกงอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ครับ เล็ก ได้อยู่ได้อยู่ครับ นี่ นี่หน่อใหญ่ครับนี่ แม่เก็บมามันนั้นก็ ไอ้สูงมาแล้ว ได้อยู่ครับ นี่หน่อนี้เห็นแล้ว ได้อยู่ครับ เข้าไปข้างใน นี่ตัวนี้ครับ ได้ได้ได้ โอ้ได้แกงเยอะอยู่ครับ ไว้นู้น นี่ครับแหนงแต่แขนง ได้อยู่ เดี๋ยวเลาะดูอีกก่อน สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เดี๋ยวเลาะดูหน่อไม้แหนงหน่อไม้ครับ ว่าจะมีไหมแถวนี้ ว่าสิมีอีกบ่ ข้างในนู้นต้องเข้าไปนู้นครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ สูงหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูอีกกอหนึ่ง นี่กอง สายแล้ว นี่มันเป็นหน่อไม้กินซุงครับ แหนงหน่อไม้กินซุง นี่แกงได้ด้วยครับ เดี๋ยวเอา ที่ใส่มาใส่ สูงหมดแล้ว ไปนู่นอยู่นู่น เดี๋ยวจะแกงเผื่อแม่ไว้ตอนเย็นครับ แม่กลับมาไปรับจ้างครับวันนี้ เดี๋ยวดูก่อน เลาะดูหน่อไม้แงหน่อไม้ครับ เลาะเลาะดูแหนงหน่อไม้ก่อน มีไหมก่อน ตอนนี้มีไหม สูงหมดแล้วครับ สูงหมดแล้ว สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน เดี๋ยวมาดูแหนงหน่อไม้ก่อน แล้วก็ไปเก็บผักกูดครับ เก็บผักกูด จะมีไหม ไหนเลยครับน้ำแห้งนะครับ กูดมีไหมครับ น้ำแห้งแล้วครับ ดูว่าจะมีไหมผักกูด อืมไม่มีใครมาเก็บไม่ค่อยงอกใช่ไหม มีอยู่ครับ ไว้กินกับป่นกับเจียว น้ำพริกนะครับ กินของธรรมชาตินะครับสุขภาพแข็งแรงครับ ไม่มีสารพิษเด้อ น้ำก็ล้างนี่แหละ กินกับน้ำพริก ปลา เก็บไปฝากแม่ก่อนสักหน่อยครับแม่กินคนเดียวไม่เยอะครับ นี่ครับ เพราะว่าน้ำท่วมมันเพิ่ง ออกมาเยอะนะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ล้างน้ำไปด้วยครับ น้ำก็ธรรมชาติธรรมชาติครับ นี่ครับ อึบ ได้แล้วครับเนี่ย ล้างน้ำไปด้วยครับนี่ นี่ก็อิ่มแล้วครับแม่กินคนเดียว ตะข่ายมาดักปลาปลาเล็กๆครับเนี่ย มีอยู่นะครับเนี่ย สวัสดีพี่ทุกท่านครับ มาดูผักกูดครับ มันยังไม่โตเท่าไหร่ครับเพราะว่าโดนน้ำท่วมไป นี่ ต้องไป นี่ครับ ยังไม่โตเท่าไหร่ มันโดนน้ำพัดไปหมดครับ ยังไม่งอกขึ้นมา เยอะนะครับ ไปกลับครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ผักหลายๆอย่าง เดี๋ยวบ้าหน่อไม้ครับเราไปทำหน่อไม้ไว้ก่อน เดี๋ยวหาที่ใส่หน่อไม้ เพราะผมหักหลาย หลายหน่ออยู่ เก็บไว้ ต้องถอดรองเท้าครับแบบนี้ เดินลำบาก ผัก เอาไปฝากแม่ครับ แม่ชอบทำน้ำพริกปู น้ำพริกปลานะครับ ที่ผม ใส่กับดักแล้วผมหามาไว้ให้แม่นะครับ ทั้งปูทั้งปลา ทั้งหนูนา ไว้ในตู้เย็นครับ ไม่ได้ซื้อครับ หาอยู่หากิน แบบชีวิตบ้านๆครับ ไม่มีไม่มีคอนเทนต์ครับ ชีวิตจริง เห็นอีกยอดหนึ่งครับ เก็บก่อน ยอดหนึ่ง เก็บไม่หมดนน นี่ครับ ธรรมชาติธรรมชาติครับ เดี๋ยวไปหาที่ใส่ เดี๋ยวเก็บหน่อไม้ก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับ เอาไม่หมดครับหน่อนี้ ยังอยู่ตัวเล็กๆนี่ครับเราจะเอาข้อนี่นะครับ เดี๋ยวเอา มีดก่อน เอาที่ใส่ก่อนครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ฝากดูโฆษณาด้วยครับ อย่าลืมจะกดข้ามโฆษณานะครับ ดูให้จบก่อนทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอยู่บ้านสวนครับ เก็บผักกับหน่อไม้ บ๊ายบายครับ